เพื่อนๆ ตอนนี้ Bitcoin ก็ยังคงทำตัวน่าเบื่อเหมือนเดิม ก็คือวิ่งอยู่ในกรอบเนี่ย ประมาณช่วง เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย จนถึงไม่เกิน เก้าหมื่นเก้าพัน ก็วิ่ง sideway เอื่อยๆ แต่ถ้าจากข่าวก็คือมีบริษัทเริ่มเข้ามาเก็บ มีประเทศเริ่มเข้ามาเก็บ การวิ่งเอื่อยๆแบบนี้ก็สะท้อนได้ว่ามันจะเป็นช่วงแหละเพื่อนๆ คือต้องเข้าใจว่าการวิ่งเอื่อยๆแบบนี้มันมักจะเกิดขึ้นเหมือนที่ผมพูดไปตลอดแล้ว ในช่วงที่รายใหญ่เก็บเก็บของและบีบเก็บของจากรายย่อย นี่นะเพื่อนๆดู การวิ่งของ Bitcoin ช่วงนี้ เอื่อยๆแบบนี้ ไม่ต่างจากช่วงนี้เลย ช่วงก่อนที่ทรัมป์จะขึ้นที่กองทุน อี ที เอฟ เก็บของ ช่วงนี้ก็จะมี อี ที เอฟ เก็บของเหมือนกันในปัจจุบันนี้ มีประเทศ มีบริษัท ที่มาเก็บแบบชัดเจนนะ ออกข่าวนะ แล้วก็มีพี่ MicroStrategy หรือ Strategy B เนี่ย ที่เปลี่ยนชื่อไป จะเห็นได้ว่าเขามาซื้อเก็บช่วงนี้ถี่ขึ้นมากๆ จากแผนภาพที่ผมขึ้นให้ ฉะนั้นผมเลยมองว่าการไซด์เวย์ในช่วงนี้กับในอดีตไม่ได้ต่างกัน แต่แค่ เราต้องอดทนแหละ เพราะว่าผมเข้าใจนะ แต่ว่าต้องเข้าใจว่าการลักษณะการวิ่งไซด์เวย์แล้วสวิงน้อยๆแบบนี้มันคือช่วงเวลาที่รายใหญ่เขาเข้ามาเก็บของแหละเพื่อนๆ เราต้องอดทน คือก่อนหน้านี้เพื่อนๆ Ethereum เนี่ยมันมีข่าวมาตลอดแหละ ตามที่ผมได้อัปเดตในช่องทางของผมนะ ทั้ง TikTok แล้วก็เพจ Facebook ไปตามกันได้นะ มีอัปเดตตลอด แต่ว่าช่วงที่ข่าวมาเยอะๆเนี่ยก็คือช่วงนี้ แล้วก็โดนตบลงมาอยู่อยู่ช่วงนี้ ก็ยังมีข่าวเข้ามา มีข่าว มีข่าวนะ แต่ราคามันมันโดนตบไง ก็ทำให้เพื่อนๆหลายคนก็รู้สึกว่าอะไรวะ มีข่าวแล้วทำไมมันตก แต่นี่เพื่อนๆมันเป็นลักษณะเหมือนเดิม เวลาวานเขาทำทำราคาเก็บของ เห็นป่ะเพื่อนเพื่อนๆ ผมได้อัปเดตไปก่อนหน้านั้นว่า Ethereum เนี่ย สักประมาณวันที่แปดมั้งผมอัปเดตว่า Ethereum เนี่ยใกล้เบรกสามเหลี่ยมแล้ว ก็คือช่วงราคาประมาณนี่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สองพันห้าร้อย โดยส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่ร่วงมาเนี่ยผมก็ทยอยเก็บแหละ แล้วก็พอผมเห็นลักษณะกราฟแล้ว แล้วก็มีข่าวขนาดนี้ ผมมองว่าเป็นจุดที่ผมจะลงทุนแล้ว เพราะว่าผมมองว่ามันมันมาแน่ๆ แต่คือถ้าเราอ่านแต่กราฟเนี่ย เราก็อาจจะสิ้นหวังมองว่าเฮ้ยตายแล้ว เหมือนวีก่อนนู้นมีแต่คนบ่นเรื่อง E Ethereum เพราะว่าถ้าเรามองแต่กราฟเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่ามันตายแล้ว แต่ว่าผมเป็นสายกลยุทธ์ ผมบอกกราฟปุ๊บ ผมตั้งคำถาม ผมวิเคราะห์จากข่าว ดู volume วิเคราะห์ ผมพบว่าลักษณะแบบนี้กับข่าวแบบนี้ก็คือช่วงง่ายๆเพื่อน มันเป็นช่วงที่ รายใหญ่เก็บของ เห็นแล้วก็ผลลัพธ์ก็คือจะเห็นได้ได้ได้ว่า Ethereum ตอนนี้ดีดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ทำได้ดีกว่า Bitcoin ด้วยด้วยซ้ำไป อันนี้คือ Ethereum ต่อ BTC นะ เราจะเห็นได้ได้ว่าปึ๊บเริ่มทำได้ได้ดีกว่า BTC แล้ว เห็นไหมเพื่อนๆ ฉะนั้น ผมเป็นสายวิเคราะห์กราฟแล้วก็อ่านข่าวด้วย แต่ผมเข้าใจแหละบางคนไม่มีเวลาอ่านข่าวก็ติดตามช่องผมได้นะ เพราะว่าผมจะวิเคราะห์ทั้งสองอย่างแล้วก็มีกลยุทธ์ให้ แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกในช่องผมเนี่ย ผมจะมีกลยุทธ์ที่ละเอียดเลย แล้วก็แชร์มุมมองที่ละเอียดลึกเลย ซึ่งผมว่ามันมีประโยชน์ อ่ะเดี๋ยวต่อไปผมพูดเรื่อง Solana นะ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะว่าทำไมตอนนี้ Solana ถึงค่อนข้างแย่กว่าตัวอื่น เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า Ethereum เนี่ย เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาชัดเจน แต่ทำไม Solana เห็นไหมเพื่อนๆกำลังจะกลับไป test จริงๆมา test แล้วแล้วล่ะเนี่ยก็จะลงไป test รอบก่อนจากที่เคยวิ่งขึ้นไปถึงสามร้อยนะ ตอนเหรียญทรัมป์มา ผมเคยพูดไปแล้วแล้วล่ะว่า Solana มันขึ้นเพราะเหรียญทรัมป์แล้วถ้ากระแสหมดเนี่ย มันก็จะจบ ตอนนี้ Solana ก็ดิ่งยาวเลย ซึ่งต่างจาก Ethereum นะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย คนก็จะชม Solana เยอะ คือมุมมองผมอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะมีพูดถึง Solana นะ ต่อไปว่าแชร์ข้อมูลมาจากเพจพี่บิ๊กซีเคทแหละว่าทำไม Solana มันถึงมีความกังวล ราคาตก แต่ต้องให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่า ผมแทบจะไม่พูดถึงเหรียญมีมใน cycle นี้เลย เพราะว่า ผมเชื่อว่ารอบเนี้ยเหมือนที่ผมอัปเดตมาทุกรอบนะว่า เงินจะไหลเข้าเหรียญแค่บางตัว แล้วอันไหนก็ตามที่รายใหญ่ต้องการจะเก็บจริงๆ เขาจะดันทีหลังสุด เหมือนเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวเพื่อนๆ เราอาจจะกินเส้นก่อน หรือเอาเส้นเนี่ยแบ่งให้เพื่อน แต่เราจะเก็บลูกชิ้นที่อร่อยไว้กินเอง ไม่ต่างกันจิตวิทยา Solana เนี่ยนอกจากมีข่าวเรื่องเหรียญ Libra ที่ rug pull เนี่ย ที่อ่าที่ผู้นำประเทศเนี่ยออกมาพูดเลยว่าเฮ้ยเหรียญตัวเนี้ยนู่นนี่นั่นโน่น เสร็จปุ๊บ ไม่ถึงหนึ่งวัน rug pull แล้ว มันเป็นข่าวด้านลบมากๆ เพราะว่าเหมือนเหรียญมันเกิดง่ายไปเพื่อนๆ ก็เลยจบง่าย มันเป็นข่าวด้านลบต่อ Solana แหละ แล้วก็จะมีข่าวเรื่องการปลดล็อกเหรียญด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากัน อันนี้จะมาพูดถึงราคาของโซว่าทำไมราคาร่วงมาอย่างรุนรุนแรงนะ หลังจากที่ ต้องเรียกว่าหลังจากที่ราคาพุ่งขึ้นไปช่วงเหรียญทรัมป์เนี่ย แล้วก็ราคาร่วงลงมา แล้วก็ ไม่เด้งกลับมาเหมือนเหรียญตัวอื่น โอเค เพราะว่าหนึ่งเนี่ย โซมีการเตรียมปลดล็อกครั้งใหญ่วันที่หนึ่งเดือนสามนะ อันนี้เอาข้อมูลจากช่องพี่บิ๊กซีเคทนะครับ ต่อไปก็คือที่สำคัญผมให้โฟกัสตรงตรงนี้ครับ โซมีปลดล็อกนะ แล้วก็มันมาจากที่ว่าใครซื้อโซจาก เอฟ ที เอ็กซ์ ไป จะเห็นว่าสามเจ้าเนี่ยซื้อโซจาก เอฟ ที เอ็กซ์ ไปในราคาเฉลี่ยเท่านี้ แสดงว่าทุนเฉลี่ยของเขาเนี่ยก็คือต่ำกว่าร้อย นะ แล้วก็ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราจะต้องคิดเลยเลยว่ามันจะมีปลดล็อกครั้งใหญ่ ซึ่งเราก็มีนักลงทุนที่ซื้อโซ เอฟ ที ไปในราคาต่ำเนี่ย ซึ่งเป็นแรงกดดันของตลาดแหละ ต้องเข้าใจว่ามันเป็นข้อมูลที่หลุดออกมา ไม่ได้หลุดออก มันเป็นข้อมูลที่ออกมา ทำให้คนที่ถือโซอยู่ก่อนหน้านี้กังวล มันก็เลยทำให้โซเนี่ยราคาร่วงลงมา แต่อย่าลืมว่า รอบก่อนเนี่ย bull run รอบก่อนเนี่ยโซก็มีปลดล็อกนะ แล้วราคาก็พุ่งเลย ฉะนั้น มันคิดได้ได้มันคิดได้ทั้งสองทาง ก็คืออาจจะร่วงไปเลยก็ได้ หรือ พุ่งเหมือนรอบก่อนที่มันปลดล็อก ฉะนั้นอันที่กดดันราคาโซก็คือตามที่พี่บิ๊กเลยข้อสังเกตสองข้อนี้ รอบก่อนเนี่ยปลดล็อก แล้วทำไมมันมาถึงพุ่งเยอะ เพราะว่ามันมีอุปสงค์คือความต้องการจะซื้อมันสูง รอบนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ตอบยาก สำหรับคนที่ถือโซอยู่ตอนนี้ ผมว่าต้องรอดูก่อนว่าตอนนี้โซเนี่ย ราคาจะ ร่วงลงไปถึงจุดเท่าไหร่ที่นักลงทุนหรือวาฬเนี่ย รู้สึกว่ามันโอเคที่เขาจะถือมัน โดยส่วนตัวเนี่ยผมขายโซทิ้งไปหมดแล้ว เพราะว่าผมเจอข้อมูลในส่วนนี้แหละ คือเดิมทีเนี่ยมันเกิดจากจากที่ว่าตอนที่ราคามันไหลลงมาเรื่อยๆเนี่ย ช่วงสักวีคสองวีคเนี่ยผมเห็นได้ว่า อ่าโซเนี่ย กราฟค่อนข้างไม่สวย คืออย่างผมเนี่ยผมเป็นสายกลยุทธ์ ผมจะวิเคราะห์กราฟกับข่าว ผมเจอแล้วว่าโซเนี่ยกราฟไม่สวย ฉะนั้นคำถามของผมคือ ทำไม กราฟมันแย่กว่าตัวอื่น ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันวิ่งได้ได้ได้สวย ก็เลยมาเจอข้อมูลชุดนี้ ฉะนั้น ก็ต้องตัดสินใจขายโซทิ้งไปแล้ว รอว่าราคามันลงมาอยู่ที่เท่าไหร่ เป็นจุดที่ วาฬจะเข้ามาซื้อโดยที่ผมจะวิเคราะห์จากกราฟนะ ก็ ผมถึงจะตัดสินใจทีว่าควรจะซื้อไหม ซึ่งอันเนี้ยผมก็จะไปอัปเดตใน กลุ่มผมในห้องสมาชิก แบบละเอียดเลย เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยสนใจใน Sol และก็ถือ Sol อยู่ ฉะนั้น Solana ผมว่าตอนนี้ต้อง wait and see ยังไม่ควรทำอะไรครับ เพราะว่า มันยังไปได้ทั้งทั้งสองทาง ฉะนั้นก็ ไปเล่นตัวอื่นก่อนดีกว่า เพราะว่าตัวอื่นสวยกว่าครับผม โอเค เดี๋ยวไปว่ากันตัวอื่นต่อครับ อันนี้ก็คือกลุ่มอัปเดตข่าวสารนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะอัปเดตข่าวสารแล้วก็กราฟเทคนิคเนี่ย ที่มีอยู่แล้วก็มาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยก็จะเป็นการวิเคราะห์ มีการแชร์กลยุทธ์ของผมนะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย มีมุมมองและมีข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้น แล้วก็จะมีสอนฟรีด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆสมาชิกอาทิตย์ละครั้งนะครับผม ขอบคุณครับ